ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสองร้อยสิบแปด เทพสงครามอสูรโลหิตเริ่มเคลื่อนไหว ด้วยพลังของนาฬิกาแดด จางลั่วเฉินจึงได้เข้าสู่มิติภายในพิเศษ มิตินี้ไม่ใหญ่มากนัก ดูเหมือนถ้ำที่ไม่มีทางเข้า ล้อมรอบด้วยกำแพงหินขรุขระ จางลั่วเฉินได้รับนาฬิกาแดดมาเป็นเวลานาน เขาฝึกฝนกับมันบ่อยครั้ง แต่เขาไม่รู้ว่ามีช่องว่างอยู่ข้างใน ไม่ต้องพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปในนั้น จางลั่วเฉินมองไปรอบๆ และพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างในมิตินี้ดูเก่าแก่และดั้งเดิมมาก มีเครื่องมือหินหยาบๆหลายชิ้นวางอยู่ที่มุมห้อง เช่น โถหิน มีดหิน และขวานหิน สิ่งเหล่านี้ล้วนมีรูปร่างคร่าวๆ และขอบก็ไม่เรียบร้อย ตรงกลางมีกองไฟที่ดับไปนานแล้ว มีกระดูกสัตว์จำนวนมากกระจัดกระจายอยู่ โดยส่วนใหญ่เน่าเปื่อย จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนว่าเขาได้เดินทางข้ามกาลเวลา และเข้าไปในถ้ำที่ผู้คนยุคดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่ นาฬิกาแดดปรากฏขึ้นในช่วงเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษย์ สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ควรเป็นภาพสะท้อนที่สมจริงที่สุดในยุคนั้น จางลั่วเฉินคาดเดา อย่างไรก็ตาม เขาไม่เข้าใจว่าทำไมนาฬิกาแดดถึงได้ดูดเขาเข้าไปในมิติภายในเวลานี้ จางลั่วเฉินสัมผัสมันอย่างระมัดระวังมาก่อนแล้ว หากไม่มีพลังงาน นาฬิกาแดดจะเงียบมาก ไม่มีความผันผวนของพลังงานใดๆอยู่ภายใน และดูเหมือนจะไม่มีวิญญาณภาชนะ ตามคำบอกเล่าของเทพจันทรา นาฬิกาแดดยังคงสภาพสมบูรณ์ มันคงอยู่ในรูปแบบอื่น มันสามารถระเบิดพลังอันน่าสะพรึงกลัว ที่จะรบกวนเวลาในโลกระดับสูงได้ ถ้าพูดตามหลักตรรกะแล้ว สมบัติแห่งกาลเวลาเช่นนี้ ควรจะมีจิตวิญญาณภาชนะ เหตุผลที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้อาจเป็นเพราะวิญญาณภาชนะของมันได้ออกจากร่างที่แท้จริง หรือไม่ก็เพราะมันหลับไหลสนิทและปิดผนึกตัวเองไว้ในยุคกลางแล้วก็หลับไป วูบวาบ ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังรู้สึกสูญเสีย กำแพงหินขรุขระก็เคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน แสงสว่างจากเครื่องหมายแห่งกาลเวลาจำนวนนับไม่ถ้วนล้วนพุ่งออกมาเหมือนหิ่งห้อย กำแพงหินโดยรอบก็เรียบเนียนราวกับหยก สะท้อนภาพฉากภายนอก ในขณะนี้นาฬิกาแดดกำลังกลืนกินแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่อาชูเรนดาซาเมควบแน่นอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าจิตวิญญาณดวงดาวจะหลั่งไหลพลังศักดิ์สิทธิ์เข้ามา แต่ค่ายกลแห่งกาลเวลาก็ยังถูกระงับไว้อย่างมาก และแสดงสัญญาณของการสลายไป ด้วยความช่วยเหลือของนาฬิกาแดด แรงกดดันต่อราชินีโลหิตและหมิงหวังก็ลดลงอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงค่อยๆหันมาโจมตีจากการป้องกัน จางลั่วเฉินจ้องมองไปที่ฉือคงเย่ผ่านกำแพงหินผลึกแก้ว หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด อาชูเรนดาซาเม เจ้าต้องตาย ร่างของจางลั่วเฉินปล่อยจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อปลดปล่อยพลังของเขา ในเวลาเดียวกันเขาก็เปิดใช้งานกฎแห่งกาลเวลาทั้งหมดและประสานเข้ากับกำแพงหินผลึก เขาไม่รู้วิธีเปิดใช้งานนาฬิกาแดดจากภายใน แต่เขาจำเป็นต้องลองดู การได้มีโอกาสเจรจากับอาชูเรนดาซามีเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเขาจึงไม่พลาดโอกาสเช่นนี้ กำแพงหินผลึกดูดซับพลังของจางลั่วเฉินและปลดปล่อยพลังงานที่ทรงพลังยิ่งขึ้น กำแพงหินผลึกกลืนกินแม่น้ำแห่งกาลเวลาได้เร็วขึ้น บางทีอาจเป็นเพราะมันดูดซับพลังแห่งกาลเวลาเพียงพอ นาฬิกาแดดจึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆบางอย่าง จางลั่วเฉินรู้สึกได้ถึงอย่างชัดเจนว่า มิติที่เขายืนอยู่ตอนนี้สว่างขึ้นเรื่อยๆ ไฟที่ดับไปนานแล้วเริ่มแสดงสัญญาณของการจุดไฟขึ้นมาใหม่ ลวดลายลึกลับปรากฏบนกำแพงหิน ลวดลายเหล่านี้ไหลเหมือนลำธารและส่งเสียงจังหวะพิเศษ เมื่อเห็นนาฬิกาแดดปลดปล่อยพลังออกมา ดวงตาของชีคงเย่ก็มืดมนลง ไม่เหมือนเด็กสาวน่ารักไร้เดียงสาคนก่อนเลย แต่เหมือนปีศาจชั่วร้าย นักบวชสุยหมีแซ่งเซิงร่วงหล่นไปแล้ว แต่ยังมีอาวุธที่เสียหายต้องการจัดการกับข้าอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นเจ้าทำลายร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของข้า วันนี้ข้าจะกลั่นกรองเจ้าให้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า หากนาฬิกาแดดไม่ได้ทำลายร่างศักดิ์สิทธิ์ของนางตั้งแต่ตอนนั้น นางจะตกไปอยู่ในร่างคนอื่นได้ยังไง แม้ว่าร่างกายของคนอื่นจะดีแค่ไหน จะมาเปรียบเทียบกับร่างกายเดิมของนางได้ยังไง นางได้สร้างตาประทับและเปลี่ยนแปลงวิถีแห่งค่ายกล ซุบ รอยร้าวปรากฏขึ้นในค่ายกลกาลเวลา และพลังอันทรงพลังก็พุ่งออกมา บังคับให้ราชินีโลหิตและหมิงหวังต้องถอยออกไป เป้าหมายของนางนั้นชัดเจน นางต้องการรวมพลังของนางและขัดเกลานาฬิกาแดดด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของนาง ดวงตาของราชินีโลหิตมืดลง นางเปิดใช้งานแผ่นศิลาศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบสี่ แผ่น โดยไม่ลังเล และโจมตีค่ายกลกาลเวลา นางรู้ว่าจางลั่วเฉินอยู่ภายในนาฬิกาแดด หากชีคงเย่สามารถกลั่นนาฬิกาแดดได้สำเร็จ ผลที่ตามมาจะเกินจินตนาการ ทำลายมันซะ หมิงหวังก็มุ่งมั่นเช่นกัน ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปเป็นร่างสูงเก้าหมื่นลี้ และเขาก็ฟันกระบี่ลงไป กระบี่ดวงดาวถูกขับเคลื่อนโดยพลังศักดิ์สิทธิ์ กระบี่เล่มนี้มีความยาวหลายหมื่นลี้ ขณะที่มันกวัดแกว่งไปมา แสงกระบี่ก็พุ่งทะลุท้องฟ้าและพื้นดิน ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศทาง ตูม ค่ายกลกาลเวลาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่แตกสลาย ในที่สุด ค่ายกลแห่งกาลเวลาก็ถูกสร้างขึ้นโดยมีทะเลแห่งกาลเวลาขนาดใหญ่เป็นรากฐาน โดยได้รับพลังจากพลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่จากกลุ่มดาววิญญาณของอาฮิรันดาซาเม พลังของมันได้ไร้ขอบเขต แม้แต่เทพเจ้าโบราณก็ไม่สามารถทำลายมันได้ หน้าผากของราชินีโลหิตเปล่งประกาย และกระจกที่ห่อหุ้มด้วยปานโลหิตจำนวนมหาศาลก็กระเด็นออกมา กระจกโลหิตนั้นมีชื่อเสียงเทียบเท่ากับกระจกปีศาจจางซาน แน่นอนว่ากระจกปีศาจจางซานในปัจจุบันไม่สามารถเทียบได้กับกระจกโลหิต กระจกโลหิตเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนที่เก่าแก่และทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยสังหารเทพเจ้ามาแล้ว ในชั้นที่สองของเหวลึกและขอบเขตราชินีโลหิตได้กลั่นโลหิตศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากและวัสดุศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าทุกประเภทให้กลายเป็นกระจกโลหิตซึ่งทำให้ระดับของมันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ศิลาศักดิ์สิทธิ์ยี่สิบสี่เล่มก่อตัวเป็นค่ายกลพิเศษคล้ายกับดวงดาวยี่สิบสี่ดวงที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นไอพลังอันกว้างใหญ่ไพศาลยังหาที่เปรียบไม่ได้ พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยออกมาจากแผ่นศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่ซ้อนทับกันและถูกประสานเข้ากับกระจกโลหิต ทันใดนั้นอักขระสูงสุดกว่าล้านตัวก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของกระจกโลหิต พลังโลหิตไร้ขอบเขตพุ่งออกมาจากกระจกและเปลี่ยนเป็นทะเลโลหิตอันกว้างใหญ่ที่บดบังท้องฟ้าและปกคลุมดวงอาทิตย์ห่อหุ้มทะเลแห่งกาลเวลาทั้งหมด ครึมเสียงดังกึกก้อง ในชั่วขณะหนึ่งกฎฟ้าดินสั่นสะเทือนราวกับว่าจักรวาลทั้งหมดกำลังจะพังทลาย ภายในค่ายกลกาลเวลานั้นนาฬิกาแดดถูกจำกัดไว้โดยสมบูรณ์ความเร็วในการกลืนกินของมันช้าลงแต่กลับกลายเป็นว่าแม่น้ำแห่งกาลเวลาเข้ามาห่อหุ้มมันไว้ ด้วยเหตุนี้การฟื้นคืนชีพของนาฬิกาแดดจึงก้าวหน้าไปอีกขั้นมันปล่อยพลังไอพลังโบราณออกมา เครื่องหมายของแม่น้ำแห่งกาลเวลาปรากฏชัดเจนบนนาฬิกาแดดในความว่างเปล่าเครื่องหมายนั้นสะท้อนภาพของแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่งดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันน่าเหลือเชื่อมากที่เงาของแม่น้ำแห่งกาลเวลาสามารถตัดแม่น้ำแห่งกาลเวลาอีกสายหนึ่งที่ควบแน่นโดยค่ายกลเวลาออกไปหลายส่วนได้ ในเวลาเดียวกันสิ่งประดิษฐ์ก็บินออกมาจากสมบัติมิติบนตัวของจางลั่วเฉินสู่โลกภายนอก มันเป็นแท่นหินสูงสามสิบฟุตและยาวสามร้อยสามสิบฟุต เมื่อพิจารณาจากวัสดุแล้วแทบจะเหมือนกับนาฬิกาแดดเลย แท่นหินนี้เป็นแท่นที่ใช้สำหรับวางนาฬิกาแดดเมื่อพวกเขาพบมันที่รังหงเพลิงน้ำแข็ง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าแท่นหินนี้นั้นพิเศษมากแต่จางลั่วเฉินก็ไม่เคยใช้มันเลยเพราะเขาไม่สามารถไขปริศนาในนั้นได้ ทันทีที่ประกอบเข้ากับนาฬิกาแดดปรากฏการณ์ประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนแท่นหินแสงพุทธะสว่างไสวส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณ ชั่วขณะหนึ่งดอกบัวสีทองก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินและดอกไม้ก็บานสะพรั่งไปในอากาศเป็นภาพที่สงบสุขเสมือนว่าพระพุทธเจ้าเสด็จลงมายังโลก มีเงาของพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากแท่นหินแม้จะไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแต่ก็ให้ความรู้สึกเคร่งขรึม ทันทีที่ร่างนั้นปรากฏขึ้นเสียงสวดอันไพเราะก็ดังขึ้นทั่วฟ้าดินมันเหมือนกับคลื่นยักษ์ที่แทรกซึมเข้ามาในจิตวิญญาณโดยตรงและยากที่จะต้านทาน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าสายตาของชีคงเย่ก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที จากนั้นนางก็พูดว่า สวีหมี เจ้าเป็นวิญญาณที่หลอกหลอนจริงๆเมื่อเจ้าตายไปแล้วเจ้าควรจะตายไปเลยอย่าทิ้งเงาไว้ข้างหลัง ชื่อคงเย่รับรู้แล้วว่าเงาที่ปรากฏนั้นไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากภาพของนักบวชสีหมี เนื่องจากเหตุผลที่พิเศษบางประการ ภาพของเขาจึงถูกประทับลงบนแท่นหินและเปิดใช้งานในขณะนี้ วูบ ภายในพระราชวังแห่งซาเม พลังการต่อสู้ของอาชูรันเข้มข้นขึ้นพุ่งออกมา ราวกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก กว้างใหญ่และทรงพลัง เชื่อมโยงฟ้าดินเข้าด้วยกัน ในช่วงเวลาต่อมา ทรงกลมสีดำก็บินออกมาจากพระราชวัง และลอยเหนือศีรษะของชื่อคงเย่ เมื่อลูกบอลทรงกลมปรากฏขึ้น มันก็ปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ส่งผลให้มิติอันไร้ขอบเขตในทะเลแห่งกาลเวลาหยุดนิ่งลง นอกทะเลแห่งกาลเวลา เทพสงครามอสูรโลหิตรู้สึกประหลาดใจ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาสามารถบังคับให้อาชูรันดาซาเมใช้โลกสูงสุดของอาชูรันได้ เมื่อไม่กี่ช่วงของยุคหยุนฮุยที่ผ่านมา อาชูรันดาซาเมได้ค้นพบโลกดึกดำบรรพ์ซึ่งใช้พลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ในการดูดซับและกลั่นมันให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นอาชูรันดาซาเมได้รวบรวมสมบัติหายากจำนวนมหาศาลและทุ่มเทความพยายามอย่างมากในการขัดเกลาโลกแห่งนี้ โลกนี้ค่อยๆกลายเป็นโลกอาชูรันสูงสุด โลกอาชูรันสูงสุดถูกสร้างขึ้นโดยอาชูรันดาซาเม พลังแห่งการต่อสู้อันไร้ขอบเขตและวิญญาณแห่งสงครามอันศักดิ์สิทธิ์ของอาชูรันดาซาเมซึ่งได้รับการบ่มเพาะเป็นพิเศษโดยอาชูรันดาซาเมนี่คือไพ่เด็ดของอาชูรันดาซาเม ตลอดชีวิตของเขาอาชูรันดาซาเมได้สังหารเทพเจ้าไปหลายองค์ ส่วนเล็กๆของสิ่งที่เขาได้รับนั้นถูกใช้ในการจัดการกับทะเลแห่งกาลเวลาในขณะที่ส่วนใหญ่ถูกใช้ในโลกอาชูรันสูงสุด ในช่วงสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อหนึ่งแสนปีก่อนร่างศักดิ์สิทธิ์และต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของอาชูรันดาซาเมถูกทำลายแม้แต่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยังแหลกสลาย เป็นเพราะโลกอาชูรันสูงสุดที่สามารถทำให้อาชูรันดาซาเมหลบหนีไปได้ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้หลับไหลอยู่ในโลกอาชูรันสูงสุดมาเป็นเวลาหนึ่งแสนปีเมื่อนั้นจึงสามารถประสานกันและฟื้นตัวได้ เนื่องจากมันเพิ่งเข้าสิงชีคงเย่พลังของมันจึงถูกจำกัดอย่างมากไม่เช่นนั้น จะมีหรือที่หมิงหวังราชินีโลหิตและจางว่าเฉินที่จะสามารถบังคับให้มันใช้ไพ่ใบสำคัญนี้ได้ รา นักรบอาชูรันที่มีแขนแปดข้างสวมชุดเกราะเดินออกมาจากโลกอาชูรันสูงสุดด้วยเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว นักรบอาชูรันแปดแขนมีความสูงสามหมื่นฟุต ร่างกายของมันล้อมรอบไปด้วยพลังรบอสูรที่ไร้ขอบเขต มันแผ่พลังแห่งการสังหารอันมหึมาและดุร้ายอย่างมากราวกับว่ามันเกิดมาเพื่อการฆ่า มันคือวิญญาณสงครามศักดิ์สิทธิ์ของอาชูรันวิญญาณที่ได้รับการฝึกฝนโดยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และความคิดศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าหลายองค์โดยอาชูรันดาซาเม วิญญาณนี้มีพลังมหาศาลและกล่าวกันว่าไม่สามารถทำลายได้ ย้อนกลับไปในตอนนั้นการต่อสู้นั้นน่าเศร้าอย่างยิ่ง กาแล็กซี่ถูกทำลายและวิญญาณแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์ของอาชูรันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ถูกทำลาย แขนของนักรบอสูรทั้งหกมีอาวุธต่อสู้ในรูปแบบต่างๆพวกมันล้วนพิเศษมาก พวกมันเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนหรือสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์โบราณ ภายใต้การบังคับบัญชาของอาชูเรนดาซาเมนักรบอาชูรันที่มีแปดแขนได้พุ่งเข้าใส่ภาพลวงตาของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงโดยตรง ในเวลาเดียวกัน โลกอาชูรันสูงสุดก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วมันปลดปล่อยพลังอันมหาศาลที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งพุ่งไปในทุกทิศทาง ทะเลโลหิตที่ปกคลุมท้องฟ้าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบที่สุด แผ่นดินไหวรุนแรงทำให้ทะเลโลหิตยุบตัวอย่างรวดเร็ว ร่างของราชินีโลหิตสถานเลือดไหลซึมออกมาจากมุมปากของนางขณะที่นางถอยหนีโดยไม่ตั้งใจหมิงหวังเคยรับผลกระทบจากแรงกระแทกเช่นนั้นแม้ว่าเขาจะใช้กระบี่ดวงดาวเพื่อป้องกันมันแต่เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บและต้องล่าถอยไปหลายพันลี้ ถ้าไม่อยากไปก็อยู่ต่อสิ มีเสียงอันเย็นชามาจากชื่อคงเย่ ทันใดนั้นค่ายกลแห่งกาลเวลาขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วและครอบคลุมราชินีโลหิตและหมิงหวัง เนื่องจากใช้โลกอาชูรันสูงสุดไปแล้วจึงไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ใครก็ตามที่ยั่วยุนางไป หากนางสามารถฆ่าราชินีโลหิตและหมิงหวังได้นางก็จะสามารถฟื้นฟูนักรบอสูรแปดแขนให้กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดได้ หลังจากติดอยู่ในค่ายกลกาลเวลาอีกครั้งการแสดงออกของราชินีโลหิตและหมิงหวังก็เปลี่ยนไป เทพเจ้าโบราณอย่างอาชูเรนดาซาเมซึ่งครั้งหนึ่งเคยต่อสู้กับนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะรับมือได้จริงๆไม่มีใครรู้ว่านางมีไพ่เด็ดกี่ใบ อีกด้านหนึ่งเงาของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงยังคงถอยหนีเมื่อตอบโต้การโจมตีอย่างรุนแรงของนักรบอสูรแปดแขน แสงของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงบนร่างกายของเขาหรี่ลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามนี่ก็ยังเป็นเพียงภาพของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงเท่านั้นมันไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงของเขาดังนั้นพลังที่อยู่ในนั้นจึงจำกัดอยู่เพียงเท่านั้น หลังจากเผชิญการโจมตีนับร้อยครั้ง เงาของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงก็จมลงสู่แท่นหินในที่สุดและกลายเป็นร่องรอยจางๆอีกครั้ง นักรบอสูรแปดแขนกำลังเอื้อมมือไปคว้านาฬิกาแดดและแท่นหินแต่การเคลื่อนไหวของมันก็หยุดลงกระทันหันสาเหตุก็คือเครื่องหมายนกนางแอ่นบนหน้าผากของชีคงเย่กำลังเรืองแสงเงานกนางแอ่นขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากร่างของชีคงเย่แล้วห่อหุ้มร่างนางไว้ ที่ด้านหลังของนกนางแอ่นมีเงาจางๆยืนอยู่ร่างนั้นดูเหมือนชีคงเย่ทุกประการแต่ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทันทีที่จางลั่วเฉินเห็นเงาของคงเย่ดวงตาของเขาก็แข็งค้างไป คงเย่ยังไม่ถูกสิงอย่างสมบูรณ์ จี้หยกนกนางแอ่นคอยปกป้องคงเย่ ใช่แล้วมันต้องเป็นเช่นนั้น จางลั่วเฉินรู้สึกตื่นเต้น จี้หยกนกนางแอ่นเป็นมรดกตกทอดของตระกูลจางแห่งเซี่ยงหมิง เชื่อกันว่ามันถูกทิ้งไว้โดยบรรพบุรุษของตระกูลจาง ราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาล มันเป็นปริศนาดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ว่ากำลังปกป้องคงเย่ชั่วคราว อย่างไรก็ตามเงาของนกนางแอ่นและชิคงเย่ก็หายไปหลังจากนั้นไม่นานและกลับเข้าไปในร่างของชิคงเย่อีกครั้ง ชื่อคงเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อย นางไม่ชอบความรู้สึกที่ถูกจำกัดด้วยพลังประหลาดนั้น หลังจากที่นางจัดการกับเรื่องนี้เสร็จแล้ว สิ่งแรกที่จะต้องทำคือการพลังประหลาดนั้นและควบคุมร่างกายให้สมบูรณ์แบบ สิ่งมีชีวิตโบราณนั้นทรงพลังจริงๆ แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของพลังเท่านั้น จะเป็นคู่ต่อสู้ของนางได้อย่างไร โลกอาชูรันสูงสุดหมุนอย่างรวดเร็ว มันดูดซับพลังจากฟ้าดิน และกดทับลงบนราชินีโลหิตและหมิงหวัง ในเวลาเดียวกัน นักรบอาชูรันก็ยื่นมือออกไปอีกครั้ง และคว้านาฬิกาแดดและแท่นหิน แม้ว่าจางลั่วเฉินจะรวบรวมพลังทั้งหมดในร่างกายของเขาแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานมันได้ เขาทำได้เพียงเฝ้าดูนักรบอสูรแปดแขนเข้าโจมตีพวกเขา ในที่สุดก็เห็นจุดเปลี่ยนเมื่อรู้ว่าจือคงเย่ยังไม่ถูกเข้าสิงโดยสมบูรณ์ แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในท้ายที่สุด ระดับการฝึกฝนของเขานั้นไม่เพียงพอ เขาไม่สามารถเอาชนะอาชูรันดาซาเมได้ด้วยการพึ่งพาสิ่งภายนอก ทำไมตาเฒ่ายังไม่เคลื่อนไหวสักที ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวของเขา เขาจะไม่ยอมนิ่งเฉย มิงหวังคิด ขณะที่เขากำลังคิด ก็มีหอกสีแดงเลือดบินผ่านมา มันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ มันบินลงมาจากท้องฟ้า หอกนั้นปล่อยไอพลังสีแดงเลือดอันน่าสะพรึงกลัวออกมา มันเหมือนสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครเทียบได้ที่เพิ่งตื่นขึ้น มันไม่อาจหยุดยั้งได้ ตูม ค่ายกลกาลเวลาสามารถป้องกันการโจมตีของราชินีโลหิตและหมิงหวังได้ แต่ไม่สามารถป้องกันหอกสีแดงเลือดได้ ปลายหอกสีแดงเลือดจมลงไปในภูเขาสีขาว มันปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งโลหิตอันมหาศาล ในขณะที่มันพุ่งเข้ามาหาโลกอาชูรันสูงสุด และนักรบอสูรแปดแขน ว้าว นักรบอสูรแปดแขนคำรามออกมาอย่างรุนแรง แต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของโลหิตกลับผลักดันกลับไป มันไม่สามารถต้านทานได้เลย โลกอาชูรันสูงสุดก็ถูกปิดกั้นและลอยอยู่กลางอากาศเช่นกัน มันไม่สามารถหยุดยั้งพวกมันได้ เมื่อเห็นฉากนี้ มิงหวังก็อดไม่ได้ที่จะยิ้ม เช่นเดียวกับที่เขาคาดหวังว่าเทพสงครามอสูรโลหิตจะไม่ยืนเฉยในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อชายชรายังหนุ่ม เขาไม่กลัวสิ่งใดเลย เขาเพียงกลัวว่าจะไม่มีคู่ต่อสู้ให้เขาต่อสู้ด้วย เขาคงโหยหาคู่ต่อสู้อย่างอาชูรันดาซาเมมานานแล้ว อย่างไรก็ตาม มิงหวังไม่ทราบว่าชายชราของเขาจะสนใจอาชูรันดาซาเมที่อยู่ในสภาพปัจจุบันหรือไม่ ชื่อคงเย่เงยหน้าขึ้นมองไปในระยะไกล นางจ้องมองไปที่ยอดเขาที่อยู่นอกทะเลแห่งกาลเวลา ขณะที่สายตาของนางจับจ้องไปที่ร่างสูงใหญ่ เทพสงครามอสูรโลหิต นางสัมผัสได้ถึงไอพลังของเทพสงครามอสูรโลหิตมาสักพักแล้ว นางคิดในตอนแรกว่าด้วยตัวตนของเขาคงไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะเริ่มดำเนินการใดๆ อย่างไรก็ตามผลลัพธ์สุดท้ายกลับเกินกว่าที่คาดไว้ เทพสงครามอสูรโลหิตไม่ยอมให้นางปราบปรามเทพโลหิตอมตะทั้งสอง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน